ยังไม่บอก จะไปใช้ตรงไหนอะไรยังไงก็ยังไม่บอก อันนี้คือบรรยากาศของการถ่ายทำ เป็นทีเซอร์ที่สำคัญมาก ต้องรอดูรอติดตามว่าแต่ละคนสิได้รับบทบาทอีหยังแล้วเอาไปใช้อะไรทำอะไร เมิดมือ
โอเค อันนับให้แน่นับขึ้นให้แน่ไปขึ้นบ่ถือ
โอเค
บรรยากาศครับพี่น้อง เอาไอ้ เจ้าเวลาขายตัวลงทอมาสบบันนี่
บัวดิ
เอาไปขึ้นเอาไปขึ้น
ตัวเมียมาได้ตัวเฮา
อืมผมว่าเสียดอก
มาได้ตัวเฮาอีหลีตัวเองเฮาใส่เตี่ย
อยู่วัดอยู่ว่าดิ โอ้สิมาออกสามเขา
เออ
ตัวสมจริงแห้งฟิว
อย่าที่มาอย่างแบงค์สิมาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
บรรยากาศนี่ครับ ผู้กินกลับนะครับผม
เมื่อเมื่อกี้ใครเถียงกันเรื่องอะไรบ้างนะ
มันจะมีเรื่องห้องน้ำที่พัก
ที่นอนที่พัก
เรื่องห้อนค่ะอาบน้ำก็บ่มีหม้องอาบ
อาบน้ำ
ร้านค้า
เป็นทีเซอร์ที่สำคัญอีกหนึ่งทีเซอร์นะครับฝากติดตามไปเด้อครับผมพี่น้องจะไปอยู่ในไหนที่ไหนอะไรเวลาไหนยังไง
แอนนี่ แอนนี่ทวงขึ้นมาแบบ
โปรดติดตามเลย
สอบอย่าง คือมาสอบอย่างมองนี่ค่ะนี่จะไปเข้าห้องน้ำเลยจะเป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นตลกเป็นอันนี้
นี่ฟิวมาเข้าค่ายพักแรมเลยนะครับผม
กล้องก็บางบางบางกล้องจะไปจับจับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แบบ
เรามาถ่ายอะไรเอ่ยเราไม่บอกนะครับผม
ตั้งใจซ้อมหยอกกันอย่างสิ่งนี้แต่เดี๋ยวเขาจะตอบตอบตอบทีละทีละช็อต ประมาณนี้นะคะคนคนคุมในฉากนี้ก็คือชินจัง
ต้องติดตามครับผม ไม่บอกว่าถ่ายอะไร
แล้วเสร็จปุ๊บยูริ
แต่บางคนก็อาจจะรู้แล้ว
ยูริจะมียูริจะวิ่งวิ่งมาบอกเพื่อนว่า ตกใจ ว่าพออหย่างอยู่หลังวัดประมาณนี้แล้วเราก็มาบอกมู เอออันนี้คือจบซีนซีนในวัดนี้ นะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอเสียงแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายกัน ปึ๊บ ประมาณแปดโมงรถบัสจะมา เออรถบัสจะมาหนึ่งเราจะถ่ายซีนลงรถบัส ซีนลงมาซ้อมเนี่ย ถือของ มาแต่ละคนคิดท่าแบบว่า action จะความสิเป็นจังไหนตลก
ฝากติดตามด้วยนะครับผมปีที่สองนี้
เออหรือ keep character เราจะสวยก็สวยสวยเกินเบอร์อย่างสินะ ลงรถบัสมาลงรถบัสมาปุ๊บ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 ถึงฉากรถบัสเสร็จแล้วปุ๊บเราจะขึ้นรถบัสทั้งหมด
อลังการแน่นอนครับผมพี่น้อง ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับผม
แล้วก็จะถ่ายฉากในรถบัสฉากในรถบัสนี่ก็คือจะเป็นประมาณว่าบางคนกันนอนบางคนกันยอกันบางคนกันอันนี้เดี๋ยวกล้องก็จะจับไปทีละช็อตช็อตช็อตเองประมาณนี้นะคะ
ในเก็บเบื้องหลังบรรยากาศในเบื้องว่ามันนี้เขามาเห็นอย่างครับพี่น้อง
แล้วรถก็รถก็จะเคลื่อนไปสถานที่ที่เราจะถ่ายทำต่อไปก็คือ
สวัสดีครับ วันนี้ไม่ไปเรียนใช่ไหมนี่
เขาสอบจ้า มปลายสอบ
อ๋อ มาไปสอบ
Limited
เสือรุ่น limited เนาะเพิ่นเนาะ
Limited ไม่ใช่ตัวเดียวเลย
ย่านหมูได้ใส่น้
มีสี่ตัว
เอาอันยายยายยายอันเจ้าอันเอาแนวมาวัดตียาย
แม่นั่นคอยได้นะว่าทางหันแต่ว่าคอยกินแล้ว ของแม่ของแม่ ของแม่บอก เอาบอก
เดี๋ยวยายเก็บเอง ขอบคุณนะครับ ขอรบกวนจะเข้าในเด้อ
ขออนุญาตรบกวนนะคะคุณแม่
บึมบั่มบึมบั่ม คนไล่ครับ ตอนนี้รวมกันครบแล้วนะครับ ตอนนี้ครบแล้วใช่ไหมแดนหญิงครบแล้วใช่ไหม สิบสามนาง ไปหาผู้บ่าว
ไม่ฮะ
ผู้บ่าวครบหรือยัง
โอ้พร้อมแล้วครับผมพร้อมถ่าย
ว้า
น้องพาทำครับ
ครู ครูจะแปะหน้าหนาไม่ได้เลยครู
น้องน้องบอกให้ทำเหรอ
อันนี้เพิ่งตื่นเหมือนกัน ตื่นมาแต่หน้านี้เลย
ตื่นตื่นมาคือหน้าติด cushion เลย
ใช่
คือพี่เกียร์ไอ้นี่ได้นะแต่โอ้ยไม่ได้ทั้งคู่เลย ตื่นมาหน้านี้ตบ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 กันอยู่นะ
เนี่ยมันก็คอนซีลเลอร์ใต้ตายิ่งกว่าเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ปาด
บอลแต่งก็เหมือนไม่แต่งบอล
<laughs> ใช่มันแค่เบาๆให้หน้าเนียน แอบแอมาก
ดูพี่เตี้ยนี่พี่เตี้ยหน้าสดเลย
อืม แต่งทำไมก็เขาเขาบอกว่าฟิลเพิ่งตื่น
เออใช่เห็นไหมล่ะ
เออ
แต่งทำไมน่ะ ทางนู้นน่ะแต่ง
ไม่เป็นไร
ทุกคนก็มาหน้าสดกันทั้ง
ทำไม
V วี
นั้น
ที อาร์ แค่อยู่กับเราไปหนึ่งปีเต็ม ไม่ต้องเป็นห่วง
เราก็มาหน้าสดเลยนี่หน้าสดแบบนี้เข้าใจไหมเวฟ
เออหน้าสด
หน้าสดแบบนี้เลย
อาจจะสดเกินบางทีอ่ะ
ไม่เออได้ยินข่าวแล้วเออ
สดแล้วใช่ไหม
สดแล้ว
บอกว่า วี ที อาร์ นี้อยู่หนึ่งปีเต็ม แล้วทุกคนก็คือ
เริ่มเลย
หยิบเครื่องสำอางออกมาเลยทันที
ถูก